ตอนเนี้ยเมื่อกี้พี่เชาเชาร้องเพลงกลัวความมืดอ่ะรู้สึกคิดถึงอยากร้องเพลงกลัวความมืดบ้าง นะเป็นความเป็นความขี้เอาตามส่วนตัวเล็กน้อยนะ นะ อ่ะถ้าเกิดเราร้องเพลงนี้มาเนี่ยสัญญาได้หรือเปล่าว่าจะช่วยร้อง สัญญานะสัญญา อ่า
เหงื่อแตกแล้ว ร้อนมากเลยอ่ะ
เพิ่งรู้มันคือเงียบงัน และทำให้ใจ ของคนสั่น ได้สักเท่าไหร่ ฉันเห็นเรื่องราวทุกตอน ภาพเธออย่างนั้น มันเฝ้าคอยย้อนย้อนมาทิ้งไว้ เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ กลัวความมืด ไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกรา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม อ่ะ ขอดูมือสวยๆอีกทีนึง อ่าเยี่ยมมาก ทุกวินาทีที่เดิน จะรู้ไหมว่าใคร อ้างว้างเหลือเกิน นอนหลับไม่ไหว และทุกครั้งก็ยังไม่ชิน ลึกๆในวันที่เธอได้ยินเสียง คนใจสลาย เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คงหัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับ ตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกวินาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมา ได้ ไหม ขอบคุณครับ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  อ่ะตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้มีคนชมมาว่าอะไรนะ หล่อจังเลยชมอย่างนี้เนี่ยชมอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ไปสิครับ โอ้ย โอ้ย เป็นมุกซ้ำนะครับผมอ่ะไม่แค่นี้ไม่ถือว่าหล่อหรอกแค่นี้หน้าตาอย่างเงี้ยธรรมดา มีหล่อกว่านี้อีกสองคนอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีอีกหนึ่งคนหล่อจะขึ้นมา อ่ะให้ทายว่าใครอุ้ย พอพูดถึงหน้าสลอนขึ้นมาเชียร์ตรงนี้เลยนะ พูดถึงปุ๊บโอ้โห ชูเป็นดอกเห็ดเลยทีเดียว ครับผมอ่ะเนี่ยรูปพี่ต้นลอยขึ้นแล้วไปพบกับพี่ต้นดีกว่าพี่ต้นเดอะสตาร์ครับ สวัสดีฮะ